สวัสดีครับวันนี้เป็นวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับรีวิวสวนเพียงดิน แปดสิบเอ็ด ครับ ตอนนี้น้ำก็ท่วมสวนนะครับ น้ำท่วมขัง เต็มสวนเลยครับ น้ำท่วมขังเต็มสวนเลย ฝนตก ทุกวันครับ ฝนตกทุกวันเพิ่ง ได้มาดูสวนนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ลงมาโควิดระบาดก็ได้ลงมานะครับ ไม่สามารถเดินทางข้ามจังหวัดได้เดินทางข้ามมาก็ต้องมากักตัวนะครับ ตามนโยบายของรัฐเขานะครับก็เลยไม่ได้มาดูสวนเลย หลายวันครับ หนึ่งปีเกือบสองปีครับไม่ได้มาดูสวนครับ ได้ลงมาเลย ก็เพิ่งจะได้ลงมาก็เลยมารีวิวสวนอีกรอบนึงตั้งแต่ปลูกทุเรียนไปนะครับ ทุเรียนก็ ไม่ค่อยโตแล้วครับ โดนฝน นี่ก็น้ำท่วมขังไม่รู้จะตายหรือเปล่า นะครับ พายุเข้าประเทศไทยครับ ทุกจังหวัด ฝนตกตลอด ไม่ว่าจะเป็นชัยภูมิน้ำท่วม โคราชก็น้ำท่วม สารคามก็น้ำท่วมครับตอนนี้ก็ไปขอนแก่นไปยโสแล้ว น้ำท่วม ไหนจะโรคระบาดไหนจะน้ำท่วมครับ ก็โอ้อ่วมกันครับ ประชาชนเดือดร้อน ในสวนก็มีแต่น้ำครับตอนนี้ ในสวนก็มีแต่น้ำนองไปหมดครับ มะละกอไม่รู้จะตายหรือเปล่า ที่ปลูกไว้ ตัวโน้นก็ยอดเหลืองแล้ว ยอดเหลืองนี่ก็น่ารากเน่าครับถ้าเป็นยอดเหลืองนะครับ จากนั้นก็มีแต่น้ำน้ำเต็มสวนนะครับ ตกทั้งวันเมื่อคืนนี้ก็ตกอันนี้เพิ่งเบาๆหน่อยเช้านี้นะครับ วันที่สิบแปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับวันนี้รีวิวสวนเพียงดินแปดสิบเอ็ดครับ ก็เดือดร้อนแล้วครับเดือดร้อนกันทั่วประเทศแหละ ชาวนาน้ำก็ท่วมชาวสวนน้ำก็ท่วมครับ อย่างที่เป็นข่าว ก็เดือดร้อนครับ มันเป็นธรรมชาติครับ พายุเข้าธรรมชาติ ไม่มีใครอยากให้มันเกิดหรอกครับแต่มันก็เกิด ก็ต้องสู้กันไปครับ เดินมาดูทุเรียนต้นนี้หน่อย น้ำท่วมขังนี่ครับเนี่ย บริเวณ ทุเรียนก็มีแต่น้ำเลย ไม่รู้จะโตหรือเปล่าครับโอ้ก็เดือดร้อนกันทั่วหน้า มะละกอไม่รู้จะรากเน่าหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงนิดๆนะครับหกโมงเช้า ก็เข้ามาในสวนเดี๋ยวฝนจะมาอีกแล้ว ตั้งเขามาอีกแล้ว ก็เลย เข้ามาดูสวนหน่อย เดินเข้ามาก็ไม่ได้ใส่รองเท้าแล้วครับเดินตีนเปล่า ลื่น เละ เฉอะแฉะเจิงนองไปด้วยน้ำ ว่ากันไปสู้กันไป มะละกอก็ยังพอมีลูกอยู่นะครับแต่ไม่รู้จะตายหรือเปล่า ทุเรียนเนี่ย ที่ปลูกไว้ไม่ค่อยโตเลย มาเจอพายุอีก ปลูกที่แรกก็เจอพายุ ล่อแหล่ตายแหล่ไม่ตายแหล่ กำลังจะโตก็มาเจอพายุอีก ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวจะตกใจนะครับท่านผู้ชมครับ เอฟ ซี ได้จะตกใจอันนี้คือ ภาษาอีสานคือบักน้ำครับ บักน้ำแต่ลูกหน่วยมันเนี่ยประมาณลักษณะคล้ายคล้ายๆน้ำเต้า แต่เครือมันเนี่ยตายแล้ว เหลือแต่หน่วยมันครับ บักน้ำครับเหลือแต่หน่วยมัน แต่เครือมันเนี่ย ตายมันละเดี๋ยวค่อยปลูกไหม ทั้งหมดกับบักน้ำครับ เอาไว้เป็นแนวเป็นพันธุ์ครับไปปลูกรอบต่อไป อันนั้นก็ทุเรียนครับทุเรียนปลูกไว้ ซื้อมาต้นใหญ่แต่ปลูกไปปลูกมาต้นน้อยมันก็ ซื้อมาต้นใหญ่นะครับซื้อมา ต้นเชียงเหี่ยวนะ ปลูกไปปลูกมาต้นน้อยแล้วมันก็ ก็แปลกเลยครับ แค่นี้ปลูกไปปลูกมานี่ต้นใหญ่มันก็ ปลูกไปปลูกมาต้นน้อยมันก็ อันนี้ก็ทุเรียนครับซื้อมา ซื้อมาก็ต้นใหญ่เลยครับ ปลูกไปปลูกมายอดตายลงตายลง เหลือแต่เงาแล้วนะ แต่ตอนนี้ก็น้ำท่วมครับ น้ำท่วมสวน จักสิตายดียังครับ เขามายางในสวน ฝนตกน้ำท่วมสวน กำลังที่ยุบแน่กะ ตกมาอีกแล้ว ตอนนี้ก็ยังลิ้นอยู่ครับตอนนี้ ตอนนั่งนั่งลิ้นอยู่ โอ้ลำบากย่ำแย่ครับ ย่ำแย่ อันนี้ก็สตอสตอปลูกไว้ เออจักสิตายกี่ยังครับเนี่ยก็ต้อง รอให้หมดฝนหมดพายุไปก่อน อันนี้ว่าเขียบ น้อยนา ตายกันครับ ตายกัน น้ำท่วม น้ำท่วมน้ำท่วม ฝนก็ตกมาอีกแล้วครับนะ ต้นกล้วยก็ ปลูกไว้ก็รอแล่ให้กันครับจักกี่ตายจักกี่ยังกัน พายุเข้าน้ำท่วม ทั่วประเทศแล้วครับ น้ำท่วมทั่วประเทศ ประชาชนเดือดร้อน มะเขือครับมะเขือก็แก่แล้วเดี๋ยวค่อยโละเดี๋ยวปลูกไหม ให้หมดฝนกัน กล้วยเลยพุ่นก็บกกอครับ กล้วยกำลังออกเคี้ย อันนี้ทุเรียนครับปลูกไว้โอ้ยตะกี้ต้นงามเนี่ย เอาไปเอามาก็ยอดเหลืองลงอีกแล้ว ยอดเหลือง ใบเริ่มโล้นแล้ว ใบร่วงครับใบร่วงแล้ว ใบร่วงแล้วทุเรียนเนี่ยไม่รู้จะรอดหรือเปล่าน้ำท่วมสวนนะครับ ใบร่วง ไม่รู้จะโคนเน่ารากเน่าหรือเปล่า กำลังจะโตเจอพายุ น้ำท่วมอีกโอ้ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าดูก่อนครับ ทุเรียนครับ อันนี้กล้วยนี่ก็ฟักทองครับ น้ำก็ท่วมๆอยู่ รีวิวสวนครับ ในสวนก็มีแต่น้ำครับ อันนี้ก็ทุเรียนอีกต้นหนึ่งครับ มันกำลังโตแล้วครับ แต่คราวนี้มาเจอพายุอีก ไม่รู้ จะรอดหรือจะตายก็ยังไม่รู้เลยครับเนี่ย ต้องเบิ่งอีกแป๊บหนึ่งให้พายุหมดกันครับ ให้พายุแล้วก็น้ำ ลดลงอีกหน่อยหนึ่งกัน นะครับ รอบๆก็มีแต่น้ำเลยครับเนี่ย รอบเงาทุเรียนรอบโคนทุเรียนเนี่ยมีแต่น้ำนะ น้ำขังหมด มีแต่น้ำ น้ำท่วมขัง น้ำท่วมขังนะครับ ทางนี้ก็มีแต่น้ำครับเนี่ย ในสวนมีแต่น้ำเลย กล้วยก็กำลังใหญ่ๆครับกล้วย กำลังออกเครือ แทบทุกต้นครับ อันนี้ก็ปลาเขียครับเนี่ย ปลาเขียปลูกไว้กำลังใหญ่ นี่ปลาเขียครับ เขียครับปลูกไว้กำลังใหญ่ แล้วก็มาเจอพายุ ฝนตกน้ำท่วม เข้ามาดูสวนครับมารีวิวสวน นี่มีแต่น้ำครับมีแต่น้ำ อันนี้ก็ไผ่ตรงลืมแล้งครับ ปลูกไว้ กำลัง ออกหน่อออกต้นใหม่ หลายต้นแล้วครับเนี่ยสองสี่หกแปดสิบสิบเอ็ดต้นแล้ว ตรง ตรงลืมแล้งครับตอนนี้ แต่ตอนนี้ก็เจอฝน ตรงลืมแรงครับ ตามเงาตามโคนมันก็มีแต่น้ำครับ กำลังใหญ่ครับ เอาเพชร เอาเพชรเอา ไปทำหน่อไม้ดอง หลายหน่อแล้วนะครับ ที่หน่อหน่อมันแทงมานี่ก็คือตัดไปหลายหน่อแล้ว มีแบ่งไปทำหน่อไม้ดองมั่งเอาเพชรพัก แล้วก็แบ่งไปขายครับก็มีครับเป็นหน่อหน่อละยี่สิบสามสิบบาทสิบห้าบาท ก็แล้วแต่คนจะมาซื้อครับ หรือว่าขายได้ อันนี้คือตรงลมแรงครับ แต่ตอนนี้น้ำท่วมอยู่ มะละกอครับก็ มีเก็บไปขายตลาดก็มีครับ ตลาดบ้านแขวนครับ โลละหกบาทโลละสิบบาทแล้วแต่ แล้วแต่ของในตลาด ถ้าของมันมีก็ราคาขึ้นถ้าของมีหลายในแผงเขาเขาก็ ราคาก็ลงหกบาทบ้างสิบบาทบ้างถุง ถุงนึงก็สิบโลครับ ถุงละร้อยถุงละห้าสิบต่อสิบโลก็ว่ากันไปแล้วแต่ราคาครับขึ้นลง น้ำครับ ถ่ายไปมุมไหนก็มีแต่น้ำ อันนี้ฝนเริ่มตกอีกแล้วนะครับเนี่ย ตอนถ่ายทำเนี่ยฝนตกอยู่ ตอนถ่ายคลิปนี่ก็ ฝนเริ่มลงเม็ดแล้ว นี่ก็ทุเรียนครับทุเรียน ยังว่าท่านใหญ่ครับ มีแต่น้ำครับในสวนยางยากมื่น ยางไปกับมื่นไปครับจีล่มแล้วล่มเลย มีแต่น้ำครับ จีดำนาได้เลยเห็ดเป็นนาได้เลย จากที่สวนเห็ดเป็นที่นาได้เลยครับ ตอนนี้นะ น้ำท่วมขัง ทุเรียนครับ ซื้อมาต้นใหญ่ครับ ปลูกไปปลูกมาตายลงตายลงเหลือต้นน้อยมันก็ ซื้อมาต้นสูงเป็นเม็ดเลยนะครับ ปลูกไปมาเลยจะฟุตเดียว โอ้ย เฮ็ดหยังก็แย่เฮ็ดหยังก็ลำบาก เจอพายุ พายุเข้าน้ำท่วม กล้วยไม่รู้จะรอดหรือเปล่าครับ มีแต่น้ำครับ มีแต่น้ำเต็มไปหมด นั่นก็ทุเรียนครับทุเรียน แต่ก็ยังไม่นี่ ไม่โตแล้วครับเจอพายุอีกแล้ว น้ำท่วมครับ นี่ก็ทุเรียนครับ ตายก็หามาซ่อมไหม ตายก็หามาซ่อมครับก็ไม่เป็นไรว่ากันไป เป็นภัยธรรมชาติครับฝนตก พายุเข้าน้ำท่วม มะละกอก็เริ่มเหลืองแล้วนะครับบางต้นก็ยอดเหลืองแล้ว บางต้นก็ยัง อันนี้อยู่ พอไหวอยู่แต่ต้องดูอีกทีนึงครับ นานๆนะน้ำไม่ยุบก็ น้ำไม่ยุบก็มีสิทธิ์เลยครับเน่า รากเน่า รากเน่าก็ตายครับ มานับหนึ่งกันใหม่อีกรอบหนึ่ง ทีนี้ก็ บวบหอมครับ เป็นบวบหอมนะครับที่ปลูกไว้ตอนนั้นก็ลูกหนึ่ง นี่มีแต่น้ำนะครับเนี่ย ทีนี้ก็บวบหอมครับปลูกไว้ เอาไว้เห็ดแนวนะครับ มีแต่น้ำครับ มีแต่น้ำ ยางลุยน้ำนะครับ มีแต่น้ำ มีแต่น้ำมีแต่น้ำ พริกอะ มันอาจจะรอดแล้วครับพริกอะ ราก รากเน่า กล้วยหอมครับ กล้วยหอมกล้วยส้มกล้วยเล็บมือนางปลูกไว้หลายอย่างอยู่ อันนี้ก็โคนเน่าครับ โคนเน่าน้ำท่วม ล้มละ นี่ไม่รอดแล้วครับตาย ตัวเนี้ยมะละกอตัวนี้ล้มละ อันนี้ทุเรียนครับปลูกไว้ ก็ ดูทีนึงครับ รู้จะยังไง น้ำท่วมอันนี้ก็มีแต่น้ำครับ มีแต่น้ำครับ อันนี้ก็โคลนเน่าแล้วน้ำท่วม รากเน่าโคนเน่า <coughs> ล้มแล้วนะ มะละกอล้มแล้วตายไปแล้ว แถวนี้น้ำท่วมนะ อันนี้ก็ล้มน้ำท่วม ทางนู้นก็เริ่มเอียงๆละก็คือน้ำท่วมโคลนเน่า รากเน่ามันก็จะล้มแล้วเอียง เอียงแล้วก็ล้ม ตายครับ <coughs> นี่ก็ยานางครับยานางนี่ ปลูกไว้กำลังงามครับ กำลังเฮ็ดข้างขึ้น อันนี้ปลูกไว้ครับไม่ได้เกิดตามธรรมชาติเลยครับปลูกไว้ ทำเมล็ดมาปลูก กำลังไงครับแต่ว่าน้ำท่วม เงามันก็น้ำท่วมครับยานาง เนี่ยน้ำทั้งเนี่ยท่วมเข้าไป ถ้ากี่ตายถ้ากี่ยังครับ ทีนี้ก็เป็นมะละ <coughs> ผักไส้ เฮ็ดข้างให้มันนี่ครับเนี่ย ผักไส้กำลังเป็นหน่วย มะละขี้นก ผักไส้ครับ เอาไปกินก็ปนกบ กินขมๆครับก็ปนกบ โอ้ยแย่แย่แย่ น้ำท่วม ประมาณนี้ครับ สวนเพียงดินแปดสิบเอ็ด อันนี้มารีวิวสวนให้ดูช่วง พายุเข้าฝนกระหน่ำ น้ำท่วมสวน รอดูครับให้หมดฝนไปก่อน ให้หมดพายุไปก่อนแล้วก็ค่อยว่ากันใหม่ ประมาณนี้ครับภาพโดยรวมของสวนเพียงดินแปดสิบเอ็ดครับวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สวนเพียงดินแปดสิบเอ็ดด้วยนะครับ ชอบก็กดไลค์ครับ กดไลค์กดติดตามให้หน่อยครับ จะได้รีวิวสวนไปเรื่อยๆกัน เป็นกำลังใจให้กันและกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ สวนเพียงดินแปดสิบเอ็ดด้วยนะครับ